ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ เรามาทวนตำรานะครับ มา ชม เหรียญ แมงดาใหญ่ หลวงพ่อฤทธิ์รัตนโชโต วัดชลประทานราชดำริอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ถือว่าในบรรดาเหรียญทั้งหมดของท่านนี้นะครับ ต้องยกให้เหรียญรุ่นแรกนะฮะคือรุ่น แมงดาใหญ่นะฮะ หลวงพ่อพระครูฤทธิ์ นะ ที่ท่านจัดสร้างในคราวครั้งที่ท่านอยู่วัดอินบุรพาบ้านกระนังตำบลบ้านปรือ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ก็ปัจจุบันนี้ถามว่า หายากไหมก็ถือว่าต้อง บอกว่าหายากนะฮะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเหรียญของท่าน แทบจะไม่มีหมุนเวียนเปลี่ยนมือให้เห็นนะครับตาม สนามพระตามตลาดพระหรือในกลุ่มหลวงปู่ฤทธิ์เองก็ตามเนี่ย แทบจะไม่มี ลงให้เช่าหานะครับเพราะว่า หนึ่งละคือปัจจัยสำคัญใหญ่ๆก็คือ เก็บเงียบกันหมดนะครับเก็บเงียบสะสมกันหมด แล้วก็แทบจะไม่มีหมุนเวียนเปลี่ยนมือนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้เช่ามาให้ชม องค์หนึ่งนะฮะเหรียญหนึ่ง ถือว่าเป็นเหรียญในสภาพที่ พอสวยนะฮะ ถือว่าผิวเดิมๆดีนะฮะเป็นผิวทองแดงผิวไฟนะครับผมเป็นผิวทองแดงผิวไฟ การพิจารณานั้น นะครับไม่ยากนะครับผม ให้เราจับมาแล้วเนี่ย ให้เราดูตรงฐานขาฐานสิงโตหมู่ท่านนะครับ ตรงที่ท่านนั่งนี่นะครับ มันจะมีลักษณะที่ พิเศษ กว่าเหรียญ ปลอมนะฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงฐานเนี่ยนะครับขาเนี่ยจะยาวกว่านะฮะเนี่ย ตรงนี้นะครับตรงขาฐานสิงห์ท่านจะยาวปิ้นตั้ง กระหนกขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ทั้งสองข้างนะฮะ แม้จะเล็กๆนี่แต่ก็มีความคมมีความ ปิ้นตั้งอย่างนี้นะครับนี่ ถ้าล้มหรือสั้นหรือไม่มี เหลี่ยมแบบนี้เนี่ยคือพระเก๊นะครับผมให้ดูตรงนี้เป็นสำคัญก่อนประการแรกนะฮะ การต่อมาให้เราดูตรงใบหน้าท่านนะฮะใบหน้าท่านจะมีความคมชัดลึก จะมีเม็ดตาทั้งสองข้างนะฮะเหรียญที่เขาเก๊มาเนี่ยไม่มีเม็ดตานะฮะคือลูกตาท่านนี่ไม่มี จะจมลงไปหมดนะฮะ อันนี้จุดพิจารณาสำคัญที่ผมใช้พิจารณาเหรียญนะครับผม อันนี้คือการจดจำพิมพ์ในเบสิกเบื้องต้นก่อนนะฮะ ประการต่อมานะฮะให้เราดูที่ห่วงหลังนะครับ ห่วงหลังหรือขอบหลังนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับ เหรียญท่านเนี่ยจะปิ้นนะครับช่วงนี้นะครับนี่ จะมีปิ้นขอบตั้งนะฮะนี่ ปิ้นออกมาเยอะกว่า พวกนะในช่วงเนี้ยช่วงริมบนด้านซ้ายมือเราเนี่ยนะครับ ปิ้นออกมาเป็นตะเข็บอย่างนี้นะครับนี่ คมนะฮะนี่ หนังสือตัวยัน ครูยันเศรษฐีใหญ่หลวงปู่ฤทธิ์นี่ก็คมนะฮะมีความคมสันตั้ง นะครับ นี้เป็นเอกลักษณ์ที่ดูง่ายนะครับผมดูง่ายในการพิจารณา นะส่วนขอบข้างนะครับ ขอบข้างก็เป็นการตัดฉีกผิวมะระนะครับผม ก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็นการตัดฉีกผิวมะระ ตัดขาดเต็มใบนะครับเนี่ย ทั้งสองข้างให้พิจารณาง่ายๆอย่างนี้นะครับ ความคมชัดตัวยันนะครับ นะดูห่วงดู ที่สำคัญก็คือเราต้องจำพิมพ์นะครับจำพิมพ์จำใบหน้าใบหน้านี้เท่านั้นนะครับ ใบหน้าหลวงปู่นี่ถ้าเราเห็นใบหน้าท่านนี้เล่นง่ายนะจำง่าย นะครับ ส่วนราคาในปัจจุบันนี้นะครับถือว่า ก็ขยับขึ้นมากว่าเมื่อก่อนเนี่ย ดีพอสมควรนะฮะจากเมื่อก่อนนี่ผมเคยเช่าได้นะอันนี้เล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ จากเมื่อก่อนนี่เคยเช่าได้ในราคา 1,000 กว่าบาท 1,500 นะฮะ เมื่อก่อนนี่เคยเช่าได้ในราคา 1,000 บาทถึง 1,500 อย่างสวยๆนี่ไม่เกิน 1,500 นะฮะเมื่อก่อนนี่เช่าได้ แต่ตกมาในยุคปัจจุบันนี้นะครับถ้าเหรียญสวยๆเหรียญตัวหนังสือติดคมชัดทุกตัวอย่างนี้นะครับ ต้องว่ากันที่ 2,000 ขึ้นนะครับ 2,000 ขึ้น หลักพันต้นๆถึงหลักพันกลางนะถึงจะเช่าหากันได้ เพราะว่าหนึ่งละคือ หลังๆมานี่ก็ เริ่มมีผู้คนเนี่ยให้ ความสนใจในวัตถุมงคลของหลวงปู่ฤทธิ์เนี่ยเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นแล้วก็ พระเครื่องของท่านนี่ก็ เริ่มหายากขึ้นนะครับผมหายากขึ้น อย่าว่าแต่เหรียญรุ่นแรกเลยนะครับ เราไปดูเหรียญน้ำเต้านะ ปี 37นี่พร้อมตะกรุดห้อยคอนี่ปัจจุบันนี้ก็แทบหากันไม่มีนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าบารมีครูบาอาจารย์ของเรานั้นเป็นที่กระจรกระจายเป็นที่แผ่ไพศาล เพราะผู้ที่ บูชานำวัตถุมงคลของท่านนั้นไปอาราธนาขึ้นคออาราธนาติดรถอาราธนาติดบ้าน เกิดประสบการณ์เกิด พุทธคุณ จึงมีความศรัทธามากขึ้นนะครับต่อองค์หลวงปู่ ดังนั้นก็ถือว่า วัตถุมงคลของท่านนั้นก็นับวันก็ยิ่งแต่จะทวี คูณทวี ความทรงคุณค่าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าพระท่านสร้างนั้นสร้างครั้งเดียวนะฮะ ไม่เหมือน ขนมไม่เหมือนต้นไม้ไม่เหมือนของกินของอุปโภคบริโภคที่สร้างขึ้นมาได้ตลอด เมื่อผู้คนต้องการ แต่ว่าพระเครื่องนั้นสร้างทีเดียวสร้างครั้งเดียว นะครับเมื่อผู้คนต้องการมาก นะเมื่อผู้คนต้องการมากไม่สามารถที่จะไปผลิต พระรุ่นแรกแบบนี้ขึ้นมาได้นะ ดังนั้นราคาก็จึงขยับขึ้นตามความต้องการ นะครับวันนี้ก็ถือว่าได้นำมาให้ทุกท่านได้ส่องได้ชมนะครับสำหรับเหรียญ แมงดาใหญ่รุ่นแรกหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโต วัดชลประทานราชดำริอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ถือว่าการวางยันวางอักขระของท่านนี่สวยงามนะครับผมสวยงาม นะเหรียญทรงแบบนี้เนี่ยถือว่า เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะฮะ จะว่าเสมาก็ไม่ใช่เสมานะฮะจะว่าใบโพก็ไม่ใช่ใบโพจะว่าทรงหัวใจก็ไม่ใช่ก็จึงเรียกเหรียญแมงดาใหญ่ นะ หรือว่าอักขระของท่านนี่สวยนะฮะสวยในยันเศรษฐีใหญ่ยันครูของท่าน งามมากนะฮะ อักขระ ละเอียดอ่อนนะฮะช่างเขาไปรังสรรค์แกะบล็อกตามที่หลวงปู่ท่านเขียนแบบเอาไว้นี่ด้านหลัง ก็มีความคมชัดลึกนะครับผม ถือว่าท่านก็เป็นเกจิอันดับต้นๆของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโต นะดังนั้นก็ ท่านใด มีเหรียญรุ่นนี้นะครับอยากที่จะปล่อยเช่าบูชานะ สภาพสวยๆก็รับเช่าให้ที่หลักพันนะฮะ แต่สภาพไม่สวยสภาพ ผ่านการใช้มาก็ลดหลั่นตามความเหมาะสม นี่ครับผมวันนี้ก็ถือว่านำเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโตมาให้ทุกท่านได้ รับชมนะครับผมวันนี้ก็ขอฝาก เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่างไรก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับผมถ้าโอกาสหน้ามีพระเครื่องหรือวัตถุมงคลของเกจิคณาจารย์รุ่นต่างๆ ก็จะได้นำมาลงเอาไว้ให้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ